Come on my baby มาจอยกันหน่อยเซ มาเจอกับ lady yeah yeah Come on my baby มาจอยกันหน่อยเซ มาเจอกับ lady yeah ค้นคว้าเข้าครัว อร่อยเฉพาะตัว แบบ lady ก้นครัว
สนับสนุนโดย สเนลไวท์ พริกไทยตราไร่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับวุ้นกับนงนะคะ ในรายการ Lady ก้นครัวค่ะรายการที่จะเสกครัวของคุณนะคะ
ค่ะ
ให้กลายเป็นส่วนของคนที่ชอบทำอาหารเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่รายการของเรานะคะ ออกอากาศจะครบหนึ่งปีแล้ว เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมสนุกกับเราในการถ่ายรูปอาหารที่ทำอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ เพราะว่าได้ข่าวว่าเราก็สอนไปหลายเมนูมากๆเลยนะคะฝีมือก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
ง่าย ๆเลยนะคะ ก็แค่อัพรูปอาหารของคุณเนี่ยแล้วก็แท็กมาใน ไอ จี ของเราแค่นี้เอง เราก็จะได้เห็นผล่
ใช
งานของคุณขอเราชื่นชมให้เป็นกำลังใจหน่อยละกัน
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีเมนูไหนน่าสนใจนะคะ เราก็อาจจะเอาเมนูนั้นเนี่ยมาทำในรายการด้วยก็ได้
ถูกต้องเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก่อนจะไปทำอาหารกับแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ขอนิดนึงดีกว่า
อือหือ
วันนี้มีเคล็ดลับมาฝากอีกแล้ว
เรื่องอะไรคะวุ้นเส้น
วัตถุดิบในครัวของคุณเนี่ยสามารถเอามาทำความสะอาดง่ายๆได้เลยนะ เป็นแบบวันนี้ฉันเป็นแม่บ้านที่ทันสมัยมากแต่ใช้วัตถุดิบที่แบบอยู่ในครัวง่ายๆอ่ะ
เลิศ
เออจะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่วุ้นพูดถึงนะคะก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของผงฟู รู้หรือไม่ว่าเบกกิ้งโซดานั้นนะคะ สามารถนำมาทำความสะอาดอะไรได้หลายอย่างเลย เพราะว่ามันมีคุณสมบัติขจัดกลิ่นอับ
ค่ะ
แล้วก็ขจัดคราบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้า
อือหือ
ด้วยการซักมือหรือซักเครื่องนะ ก็แค่ใส่ผงฟูแทนผงซักฟอก เสื้อผ้าก็จะสะอาดแล้วก็หมดกลิ่นเหม็นอับค่ะ
จริงดิ
ที่สำคัญนะคะอ่อนโยนต่อผิวบอบบางแพ้ง่ายแม้แต่ผิวเด็กนะคะสำหรับคราบเนี่ยก็อาจจะใช้ผงฟูผสมน้ำป้ายๆแล้วก็ขยี้นั่นเอง
อืม
แล้วเจ้าผงฟูเนี่ยนะคะยังนำไปล้างจานได้อีกค่ะแถมขจัดคราบมันแล้วก็กลิ่นได้ดีมากเพียงเอาผงฟูใส่ฟองน้ำนะคะแล้วก็เอาฟองน้ำจุ่มล้างจานค่ะถ้าจานมันมากๆนะคะคงต้องใช้ตัวช่วยอย่างเช่นเอาทิชชู่เช็ดปากแล้วก็ปัดคราบมันออกก่อนแล้วก็ล้างค่ะ
อืม
ข้อสุดท้ายที่อยากแนะนำก็คือล้างผักนั่นเองแค่เราผสมผงฟูสักสองช้อนโต๊ะนะคะละลายน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนิดๆใช้แช่ผักผลไม้สามารถขจัดสิ่งสกปรกและสารพิษได้ดีมากปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าผงฟูเนี่ยกินได้เป็นไงผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยนะคะสามารถทำความสะอาดได้หลายอย่างเลยที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
เลิศมากวุ้นเส้นฉันอยากจะลองเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
ได้กลับไปลองเลยเอาไปซักเลยเนี้ย แต่ว่าวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรา
ค่ะ ใคร
จะบอกว่าเป็นน้องชายแสนดีน่ารักของฉันเอง
ของเธออีกแล้วเหรอ
วันนี้เป็นของฉัน
คิดเองเออเองตลอด
อ้าวถามเขาสิ
เรียกมาเลยดีกว่าค่ะ
เศรษฐพงษ์เพียงพอ
ครับมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี
เป็น
สวัสดี
ครับ
อะไรกับเศรษฐกิจพอเพียงคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นชื่อผมเองนี่แหละ
อ๋
เออ
นามสกุลผมเองนี่แหละ
อ
นี่เศรษฐพงษ์
ใช่
น้องเต๋านี่เองนะค
น้องเต๋า
ใช่ครับสวัสดีครับโอ้ลืมสวัสดีแฟน
ะ
เต๋าเต๋า เอ เอฟ
เออเต๋า เอ เอฟ
ใช่ครับ
เออเชื่อไหมว่าเขาเป็นน้องชายฉัน
ค่ะ น้องชายเธอ
อืมดูดูจากผิวสิ
เหรอ โอ้จริงวิงมาก
ช่างไฟแบบสบายมากเลย
สบายมากเวลาอยู่ด้วยกัน
นั่นไงพุกมาอยู่ที่ไหนพุกมาอยู่ตรงนี้เลยไงคะอืมทำไมเขาถึงขาววิ่งขนาดนี้เธอ
อ่าที่บ้านให้มาครับผมทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับก็คือผสมออกมาเป็นเต๋านี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
ผสมผสม
ใช่ครับผมก็คือ
เขาเป็นมีเชื้อ
มีเชื้อไทยเวียดนามจีนครับผม
อ๋อ เวียดนามจีน
แต่จะหนักไปทางเวียดนามหน่อยเพราะว่าพ่อเป็นเวียดนามแท้
คนเวียดนามผิวดีไง
เออเธอก็เวียดนามเหรอ
เออ ไม่ใช่ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
แล้วตอนนี้นะคะฉันก็รู้มาว่าสองคนนี้เนี่ยร่วมงานกันอยู่ด้วย
ๆแน่นอน
ดูอยู่ดูอยู่
ดูไหมฮะ
ดิฉันนะคะรับบทเป็นเมย์
ดูอยู่ ฉันยังไม่ได้ถามเลยค่ะคุณเส้น
<laughs> อันนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ในเรื่อง
ใช่เป็นซุปตานะคะแล้วคนนี้ก
ใช่ผมก็เป็นนักศึกษาแพท็ย์
ในเรื่องนะ
ที่ไม่สนใจซุปเปอร์สตาร์เลย
แอบหลงรัก
ไม่
เออ
แต่ว่าไม่รู้จักเลยไม่สนใจ
รู้จักเลย
นั่นไง
ด้วย
แต่ต้องมีความเกี่ยวพันกัน
ใช่ก็ต้องมากัดกันในเรื่อง
นั่นไง
ต้องมากัดกันกัน
อ่ะ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะตอนนี้เนี่ยขอถามนิดนึงก่อนดีกว่าว่าเต๋าชอบกินอะไรบ้างหรือเปล่าจะได้แบบว่าคิดเมนูวันนี้ขึ้นมาให้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ได้ ผมเป็นคนอีสานผมชอบกินอาหารอีสานมากๆเลย
กินอะไรก็ได้ อืม
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนเวียดนามก็ชอบกินอาหารเวียดนามด้วย
อืม
เออ
เพราะที่บ้านเนี่ยทำให้กินตลอดนะฮะใช่ครับ
นี่ไงชอบกินเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องให้เต๋ามาทำอาหารกับเรา
ใช่
ใช่พวกพี่สองคนจะนั่งเฉยๆ
อืม
จริงเหรอครับ
ก็ไหนไหนเธอบอกว่าพ่อแม่ทำให้กินบ่อยก็ต้องทำเป็นเนอะเราก็ต้องแบบว่าให้เต๋าทำให้
ใช่เป็น
พี่คิดว่าฝีมือผม
ได้ไหม
เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ก็เต๋าทำเต๋าก็กินเอง
<laughs> อะไรนะพี่
ทำก็กินเอง
ไม่สิช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันกิน
อ๋อได้ได้ได้วันนี้ช่วยน้องหน่อยละกัน
ได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
เป็นอาหารเวียดนามดีไหม
ดีนะเข้ากับเขา
เพราะเราไม่ค่อยได้ทำ
น่าจะง่ายด้วย
ได้เลยได้เลย
เออมีคอนเซ็ปต์ไหม
ครับ
คิดชื่อก่อน เป็นเวียดนามมันแบบยวนยวนใช่
เออเอออยู่
อ่า
กินยวน
ฮะ
กินยวน
กิน
นี่คิดแล้วเหรอถามจริง ง่ายมาก
กินยวนไง
แต่ก็เอาเหอะ
โอเคได้
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราไปทำอาหารเวียดนามกันไปดูกันเลยว่าจะทำยังไงบ้างค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อะ
ค่ะ
ช่วงหน้าแฟนคลับหนุ่มเต๋าเตรียมเกาะขอบจอได้เลย เพราะลีลาการทำอาหารของหนุ่มคนนี้น่ารักน่าหยิกจริง ๆ ส่วนอาหารจะออกมาหน้าตาดีเหมือนอย่างที่คิดไหมเนี่ย ต้องไปลุ้นกันเอาเอง พักสักครู่เดียวค่ะ
นิ่มค่ะ
อันนี้มือมือครับแป้งแป้ง
เอามือเหรอคะ
ช่วงอร่อย How to
ถึงช่วงอร่อย How to แล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะมาทำอาหารตามคอนเซปต์ของเรานั่นก็คือ
กินยวนค่ะ
กินยวนทำไมต้องกินยวนเพราะว่า
เพราะว่าน้องเขาลูกครึ่งไงคุณ
ลูกครึ่ง
เอาเป็นยวนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยวนก็คือเวียดนามอะไรอย่าง
เวียดนามเวียดนาม
ครับ
เงี้ยอืม
ทำเป็นหรือเปล่าก่อนเคยกินหรือเปล่าเมนูนี้
เมนูนี้เคยกินกินตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เออได้ข่าวว่าเป็นของโปรดคุณพ่อ
ใช่ครับ ของโปรดคุณพ่อเลยเพราะว่าพ่อเนี่ยก็ชอบกินตั้งแต่เด็กเหมือนกันแล้วพ่อก็จะ
อืม เพราะพ่อเป็นคนเวียดนามนั่นเอง
ใช่พ่อก็จะพยายามอ่าเต๋ากินนี่กิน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 เนี่ยครับอาหารนี่เลย
เรากำลังพูดถึงก๋วยจับยวน
ใช่ครับ
ใช
นั่นเองซึ่งวัน่นี้นงก็จะทำก๋วยจับยวนนะคะส่วนเต๋าก็จะเป็นผู้ช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นผู้ช่วยในการทำเส้นคุณ
เหมือนนี่ทำครั้งแรกหรือเปล่า
นวดเส้น ครั้งแรกในชีวิตเลย
กลับไปทำให้พ่อแม่กินได้
อื
เนาะ
มดีค่ะฉันไม่เคยรู้เลยวุ้นเส้นว่าเส้นมันทำง่ายขนาดนี้แค่นี้เองเธอจะออกมาเป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนเลยนะคะ
เออ เดี๋ยวดูฝีมือเต๋าละกันแต่ยังไม่หมดเดี๋ยวกิน
ได้
ค่ะ
แค่นี้ไม่อิ่มเดี๋ยวพี่ทำด้วย
อะไรคะ
ทำอะไรครับ
เออ กุ้งพันตะไคร้ไง
โอ
อ้าวมันเป็นอาหารเวียดนามถูกต้องมา
้
พี่นึกว่าพันอ้อยอ่ะ
ที่แบบใครๆก็สั่ง
ใช่ไหมพันตะไคร้ใช่ไหมฮะ
อันนี้พันตะไคร้ไม่เอาอ้อย
พร้อมครับ
โอ้
ร้อนนะ
ใส่อะไรคะหัวไชเท้า
หัวไชเท้าค่ะ
แค่นี้โอ๊ย
นี่โอ้กระเด็นเลย
กระเด็นเลยเหรอคะ
กระเด็นนะคะโน
ครับผม
เราก็รากผักชี
ทุบทุบทุบ
ใช้แรงทั้งหมดที่ไม่มีเนี่ย
โดนนิ้วตัวเองใช้แรงงานเยอะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ฮะ
เราก็ใส่พริกไทยนะคะอันนี้พริกไทยไม่ต้องหมด
ใช่
กระเทียมทุบๆนิดนึง
นี่
แล้วที่บ้านทำให้กินป่ะอย่างเงี้ยทำแบบ
ที่บ้านทำ
โหยต้องอร่อยแน่เลยอ่ะเพราะ
ทำครับ
original เลยนะ
เราทำน้ำซุปเองด้วยที่บ้าน
คุณพ่อเป็นคนทำปะ
อ๋อ
ไม่ใช่ข้อคนกินอย่างเดียวเป็นคุณป้าทำ
เอาเหรอ
โอ้ยดูท่าเยอะ ท่าเยอะแล้วก็เปียกฉันอีก
เปียกนะคุณเส้น
ทำราดข่าววุ้นเส้นไปนะคะ
ขอโทษขอโทษ
ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะ
มา
ถึงตาน้องแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะเส้นอะไรนะ
ครับผม ทำบุญเส้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เส้นอะไร
เส้นก๋วยจั๊บยวน
เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นก๋วยจั๊บยวนข้าวเปียก
ข้าวเปียก
เออแป้งแป้งอะไรอ่ะ
แป้งนะครับ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันครับผมนี่มาผสม
อืม
อืมค่ะ
กันนะฮะเทหมดนี่เลย
ค่ะ
นะฮะเทลงไป
เทลงไปในถ้วยก่อน
ฟุบ
ดูเป็นการทำครั้งแรก
กระเด็นมาถึงหน้าพี่เลยค่ะ
เหมือนเราจะเล่นสงกรานต์นะครับเทแป้งมา
ใจเย็นนะคะ
ครับผมแล้วก็เทน้ำลงไปนะครับนี่เท
ค่ะ
ไม่ต้องแฉะมากนะครับผมเพราะเราจะต้องคลุกอีกทีหนึ่ง
ให้ช้อนค่ะ
คนคนคน นี่
เตรียมปืนฉีดน้ำได้เลยนะคะตอนนี้นะคะดินสอพองเราเริ่มเหนียวแล้ว
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวเปียก
แป้ง แป้งข้าวข้าวเปียกอ่ะให้มันหนืดๆครับ
นี้เลยค่ะน้องเต๋าพอเราจะใช้มือแล้วนะคะเราต้องมีแป้งไว้ แตะลงไปก่อน
ไม่ให้มัน
เพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะ
นงอย่าเอาอย่าเอาไปทาหน้าหน้า
ชื้นใช่ไหมครับ
อ่ะนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
ว่าละ
พูดไม่ทันขาดคำ
นวดใช่ไหมคะ
นวดค่ะ
เออไงต่อ
นี่นวดเรื่อยๆครับให้มันไม่ติดแล้วก็ให้มันแบบว่าเป็นก้อนนี้
อุ้ย
เฮ
เลยคล้ายๆดินน้ำมัน
้ย
เฮ้ยเก่งอ่ะ
จับดูจับดูพี่จับดูนี่มันจะ
นิ่มค่ะ
อันนี้มือมือครับแป้งแป้ง
เอามือเหรอคะอ๋อ นิ่มค่ะนิ่ม
ตลอด
มาเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมานวดตรงนี้ต่อนิดหน่อย
แล้วไงต่อ ใช้อะไรนวดนี่ใช้นี้ดีกว่าเต๋า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเส้นและ
ใช่
แบ่งมา
นิดนึง
ฟึบ แล้วแต่ความยาวของเราที่เราชอบ
แล้วแต่ความยาวนะคะเต๋าบอกนะคะ
ใช่ครับนี่ โอเค
แล้วก็หั่นใช่ไหม
แล้วก็หั่นเป็นเส้นๆเลยครับนี่ครั้งแรกนะครับเนี่ย ดูนะฮะ
ค่ะ
อืมได้เส้นยาวจริงด้วย
อืม
โอ้
อืม
วันนี้จะได้กิน
ได้วุ้นได้แน่นอน <laughs> แต่เส้นจะแปลกๆหน่อยนะครับเส้นทำเอง
ไม่เป็นไรมันก็แบบไม่ต้องสวยงาม
มันจะไม่เหมือนในห้างที่แบบว่าจะต้องไปซื้อมาอะไร
แต่แต่ถ้ามีใครมีเครื่องแบบว่ารีดพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่อันนี้เขาแบบโชว์ skill โชว์ skill
เรา handmade
อืม
skill ที่แบบว่าเส้นหนามาก
ที่เส้นไม่เท่ากัน อ่ะหั่นไปเรื่อยๆนะพี่จะมาทำของพี่ละปล่อยให้นงหั่นไปนะคะนางก็ <laughs> เดี๋ยวนางไม่มีอะไรทำ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยว
นะคะ ปล่อยปล่อยปล่อยนางมา
ผมไปช่วยพี่วุ้นทำดีกว่า
ก็ได้ค่ะ
น้อง น้องเต่ามาทางนี้นะคะ
ได้เลยฮะ
เราจะเริ่มจากการทำนี่มันหมูกินได้เปล่า
ได้
ของโปรดใคร
มันหมู
มันหมูค่ะมันหมูเยอะขนาดนี้ส่วนผสมนะคะก็มีกุ้งสดนะคะมีมันหมูแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยแล้วก็มีตะไคร้
แล้วไข่ไข่
ไข่ด้วยไข่ไข่ขาวอย่างเดียวแยกเป็นเปล่าไข่ขาว
แยกแยกได้ครับตักไข่แดงออก
เอ้ยเอออ่ะเดี๋
เนี่ย
<laughs> แต่จะสวยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ยวตอนนี้ อาเต่าแยกไข่นะคะเดี๋ยวพี่จะทำการสับกุ้งนิดนึง
ได้ครับ
มีการสับกุ้งนะคะ เต่าชอบกินอาหารเวียดนามสุดเลยป่ะหรือว่ากินชอบกินอย่างอื่น
จริงๆก็ชอบกินอย่างอื่นด้วยแต่ว่าอาหารเวียดนามนี่คือ ที่บ้านจะทำให้กินประจำ
อืม
แต่
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
จริงๆนางเป็นคนไอ้นี่นะ
คลุกเลยไหม
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
คลุกเลยไหมคลุกเลยไหม
อ๋อเหรอ
คลุกเลยคลุกเลย
คนกาฬสินธุ์นะคนเวียดนามเยอะนะ
กาฬสินธุ์ใกล้ใกล้เวียดนาม
คนเวียดนามเยอะเสร็จแล้วมันต้องอย่างนี้นะเต๋าวิธีการ มันต้องตี
ตียังไงครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะไอ้หยา
เอ้ย
ไอ้หยา
เอ้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาคุณเส้น
เออ เออ
เส้นชั้นเสร็จแล้วเป็นไงอลังการงานสร้าง
โอ้โห
อืม
โอ้โห
ช่วยชมเป็นภาษาเวียดนามให้ได้ไหมคะ
แดบมากครับผม
แดบพูดพูดให้ชัดๆหน่อย
แดบมากครับ
มันออกได้สองคำเลยเนี่ย
แปลสิแปล
แดบมาก
แปลว่า
สวยมากอ่
เอ้ยน่
อ๋อแสดงว่า
า
า
เส้นก็ชมอย่างนี้ได้หน้านงก็ชมว่าแดดได้
ได้
แดดมาก
แดบแดบแดบไงแดบแดบ
เรายังไม่เสร็จนะเต่าไปล้างมือทำไมเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวใช้ช้อนนะใช้ช้อนคลุกแล้ว
อ่าใช้ช้อนใส่ใส่ไข่ขาวไปนิดนึง
ไข่ขาวช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
ตักยากเชียว ช้อนคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องปั้นแล้วก็ตีอีกรอบ
ครับ ปั้นปั้นอีกแล้วก็ตีรอบ
ไม่เป็นไรเต่าพี่เกรงใจเดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้
ได้ได้ นั่นไง <laughs> ลงไปแล้ว
ได้ แล้วเคยไปเที่ยวเวียดนามไหม
อ่ะ เคยเคยครับเคยชอบตอนนั้นไปตั้งแต่ตอนเด็กๆกับครั้งแรกไปตอนเด็กๆคือ
ชอบมั้ย
อืม
ญาติที่เวียดนามเยอะกว่าญาติที่ไทย
เอาเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่คือแบบ
มีแนะนำที่เที่ยวไหม
แนะนำที่เที่ยวมีครับถ้าไปเที่ยวแบบชมสวยๆเนี่ยก็ต้องไปแบบ
ค่ะ
ฮาลงเบย์
อ๋อโอ้
เอ
นั่งเรือไป
อยากไปมาก
อ
จะเป็นถ้ำแล้วก็พอเข้าไป
เคยไปอยะ
อ้าวเคยไปแล้วเหรอ
เคยขับเรือไปเอ้ย
จริงไหมเนี่ย
ขับเรือพายเรือเลยเหรอ
พายเรือพายเรือ ที่สำคัญอากาศนี้แบบว่าไม่ได้แต่งตัวเหมือนอยู่เมืองไทยนะน้อยชิ้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมคะ
แต่งตัวเหมือนอยู่ยุโรปเลยนะคะขั้วโลก
อ๋อเห
หนาว
เหนือมันหนาวมากจริงเราไป
รอ
ใช่
ช่วงหน้าหนาวอากาศดีจริงๆอากาศดี happy มาก
ใช่ครับแล้วก็ตอนใต้ก็จะเป็นโฮจิมินห์
อันนี้เสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นอีกรอบนะคะ
ได้เลยครับโอเคแช่ตู้เย็นเพื่อให้แข็งตัว มาแล้วกุ้งมาแล้ว
กุ้งมาแล้ว
นี่
เทคนิคนะครับเราต้องพันที่ตูดมัน
ตูดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็เพิ่งรู้จักนะคะว่าตะไคร้มีตูดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
นะฮะเอาเลยนะครับ
เอาเลยครับ มีเคล็ดลับไหมคะ
นั่นเลยสิคะ
ไม่มีเคล็ดลับครับขอแค่
เหมือนใคร
อย่าเป็นก้อนใหญ่ก็พอ
ทำที่ตามใจไม่ดีก็ลองใหม่อะไรก็ลองดูสั่งสรรค์ให้ดูดี
มาพร้อมจะทอดแล้ว
มาพี่พร้อมจะวิ่งค่ะ
กับฉันไหม
หนึ่งสองสาม
Come on my baby
ว้า
อ่อย
นี
เฮ้ยโอ่เค
พวกเรานี่ดี
นั่นไง
<laughs> มันมาถึงนี่เลยเออ
โอ้ย
สุภาพบุรุษหน่อยป้องกันป้องกัน
เรากำลังต่อสู้กับน้ำมันนะฮะแล้วก็
<laughs> วิธีการวิธีการ
ไม่แล้วไม่แล้ว
กระทะ ไม่แล้ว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  นี่
โอ้ย
เรียบร้อย
ฉันกินของนก
แดบ
แดบมาก
แดบมาก
แดบมากชิ้นแรกเอาใส่เข้าไปนี่
เออ
เสร็จแล้วนะคะกุ้งพันตะไคร้นะคะ
อ่ะต่อต่อ
ถึงเวลานะคะก๋วยจับยวนขั้นตอนแรกคือใส่หมูยอลงไปก่อนเลยเ
อื้อหือท่าเยอะ
ได้ครับผม
ขาให้น้อยไปอีกแล้วเนาะ
ให้น้อยใช่ไหมฮะ
อืมอ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
เย็น
เทลงไปเลยก็ได้ค่ะเราได้เอานี้มาทำเส้น
เห็นเราเลยไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าเอาโยนมาเลย
โยนลงไปเลยค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับ
ไม่มีความจำเป็นแหมเข้าเพลงชนะหล่อน
อ๋อพูดชื่อเพล
เข้าเพลงอ๋อจะเอามาอย่างนี้นี่เอง
ง นี่ เดี๋ยวพี่ช่วยเขี่ยเองพอเราใส่เส้นเข้าไปเนี่ยน้ำซุปมันก็จะมีความหนืดจากแป้งนะคะ
เราจะได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห
ว้าว
ว่าไม่ได้นะคะน่ากินมาก
สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วเส้นสุกแล้ว เส้นดูดีอ่ะใครทำเส้นเนี่ย
ก็ช่วยกันมา
ว้าว
น่ากินแล้วอ่ะตกแต่ง
โอเค
หอม
พอละ
ตกแต่งตกแต่งซิ
ค่ะอันนี้ก็มี
โรย
ผักชีต้นหอม
ผัก
โรยหอมเจียว
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะก๋วยจั๊บสามัคคีนะคะ
อืม
ทำนานมากแต่คิดว่าน่าจะคุ้มค่าความอร่อย
นี่หอมมากเลยนะครับ
ใช่อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำต่อไปเพราะว่ากุ้งพันอ้อยของเรายังไม่เสร็จ
อืม เดี๋ยวทำชั้นที่สองสามให้
ได้เลยครับเดี๋ยวทำ
นะคะ
ค่ะ
สองชามที่เหลือ
หลังจากที่ทอดกุ้งจนกรอบเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะเรียงใส่จานแบบนี้ที่สำคัญเราต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมแต่เราไม่ต้องเสียเวลาทำน้ำจิ้มเลยค่ะเพราะว่าวุ้นเลือกความอร่อยนะคะด้วยน้ำบ๊วยเจี่ยนั่นเองง่ายๆเลยทั้งหวานทั้งหอมอร่อยนะคะแล้วก็ทานกับกุ้งพันตะไคร้แบบนี้ก็กลมกล่อมเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
แดบ
แดบ
เดี๋ยว
แดบ
จำคำนี้ไว้ให้ดีๆค่ะ
ทางดิฉันนะคะก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้ทำให้สามชามเลย
ดีมาก
ใช่ครับนี่
ก็เดี๋ยวเราจะไปทานกันนะคะสำหรับอาหารเวียดนามวันนี้นะคะแล้วก็ไปนั่งคุยกับเต๋าต่อด้วย
ครับผม
ใช่
ใช่
มีเรื่องเมาส์กับเต๋าเยอะแยะมากมายเลย
อุ้ย
แต่ก่อนจะไปคุยกับเต๋านะคะตอนนี้วุ้นมี gift set ผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมามอบให้เต๋าด้วย
เย้ขอบคุณครับ
ถึงเวลาชิมกันแล้วตอนนี้นะคะก๋วยจับยวนของเราแล้วก็กุ้งพันตะไคร้
ค่ะ
นี
นั่นเองกินอะไรก่อนดี
่
อืม
ชิมก๋วยจั๊บก่อนเดี๋ยวเส้นจะอืด
ก๋วยจับก่อนใส่อะไรบ้างอะ
นี่ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราจะกินก๋วยจั๊บยวนนะครับ
อือหือ
เราจะไม่ใส่พริกพริกพริกผงธรรมดาพริกป่นธรรมดา
ค่ะ
เราจะใส่เนี่ยพริกแล้วก็มี oil มีน้ำมันด้วย
อ๋
เพื่อให้มันเข้ากับ
อุ้ยออย
อ
เส้นของก๋วยจั๊บที่เราทำเมื่อกี้
อืมเออแต่มันเข้าพอใส่แล้วมันเข้า
อืม
นี่
มากเลยนะ
แต่จะไม่ใส่เยอะขนาดนี้เพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้
ค่ะ
กินเผ็ดไม่เยอะมากใช่ไหม
ใช่
คืออันเนี้ยมันมันคล้ายๆพริกป่นนั่นแหละแต่ว่ามันใส่น้ำมันลงไปมันก็จะเหมือนกับเหมือนอาหารจีนอะนึกออกปะที่เขา
อืม
อืม
แบบจิ้มกับอันเนี้ยให้ทำให้เพิ่มรสชาติมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะดีกว่าพริกป่นเพราะพริกป่นก็ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวสิอันนี้มันก๋วยจั๊บยวนนะก็ต้อ่งแตกต่างนิดนึงแล้วก็ปรุงมะนาวน้ำปลาอะไรเพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะคะก็
ใช
อร่อยค่ะ
นี่ออกมาโอเคมาก
อร่อยครับ
ภูมิใจในฝีมือ
น่า
จริงๆผมไม่เคยโกหก
<laughs> ค่ะ ก็กินเข้าไป
เฮ้ย
<laughs> เสียงดังไปไหมเต่า นี่อีกอย่างหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
กุ้งพันตะไคร้พูดได้ถูกนะคะไม่ใช่กุ้งพันอ้อย
อือหือ กุ้งพันตะไคร้
กุ้งพันตะไคร้
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันอ่ะคนละชิ้นเดี๋ยวพี่เอาชิ้นเล็กให้
ใช้มือดีกว่า
ไม่มันกรอบมาก
อ๋อมันจะกรอบกินได้ตะไคร้กินได้ด้วย
ใช้ช้อนส้อมใช้ช้อนส้อม
อืม
ดูดี เราต้อง นี่ใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ
น้ำจิ้มบ๊วยใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่
น้ำบ๊วยเจี่ย
มาแล้วว้าว
แลดูเป็นอาหารจีนเนาะใส่น้ำบ๊วย กินตะไคร้ทำไม
กินตะไคร้ไปเส้นหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อืม
อร่อยไหม
กรอบหอม
หืมถ้าเป็นอ้อยนี่คงไม่กินอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันเล็ก
ไม่จิ้มก็อร่อยนะ
ไม่จิ้มก็อร่อยใช่ไหม
แต่จิ้มก็อร่อยกว่า
โอเคก็จิ้มเชียร์
<laughs>
อื ม ดีอ่ะ
กินแบบจริงจังมาก
วันนี้หมักอร่อยนะเนี่ย
เก่งเนาะก็ช่วยกันไงคะเต๋าก็แบบ ตาเข้าไป
ผมก็ปลองอย่างเดียว หมดแล้ว
ให้คะแนนด้วย
อืม
เต็มร้อย
เต็มสิบค่ะ
สิบก็พอมา
อย่างละสิบคะแนนให้เท่าไหร่ดีคะ
พรุ่งนี้ให้ประมาณแปดเลยครับ
เยอะเลยให้แปดเลยครับเยอะตรงไหนเนี่ย
ก๋วยจั๊บ
ไง
ก๋วยจั๊บให้เจ็ด
ให้น้อยกว่า
เพราะว่าเส้นเราทำเอง เส้นเละเส้นไม่สวย
ให้น้อยสุดแต่มีแขกรับเชิญมาเลยเนี่ย
จริงเหรอครับ
นั่นน่ะสิ
ไอ้
ให้เก้าสิบเก้าสิบ
น่าจะได้ไม่เหมือนคนอื่น
เฮ้ยก็ยังกินต่อไปแสดงว่าอร่อย
แต่อร่อยไงหมด
เดี๋ยวเราขอกินให้ให้หมดนี้ก่อนนะคะเพราะว่าพวกเราหิวกันมากเลยเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับเต๋าต่อมีเรื่องอัปเดตเยอะมากเลยเรื่องงานตอนนี้หนุ่มฮอตมากๆจริงกลับมาคุยกันค่ะ
กลับมาช่วงหน้าถึงเวลาล้วงความลับของหนุ่มเต๋า เอ เอฟ พร้อมด้วยเซอร์ไพรส์จากเพื่อนสนิทสุดฮอตรับรองเซอร์ไพรส์เนี้ยเด็ดจริงๆ
พุดดิ้งนะคะได้ฝากความในใจมาให้
ครับก็ไม่รู้ว่าพี่เต๋าโกรธอะไรนะทำไมเข้าฉากกับพี่พุทธแล้วชอบโมโหชอบจะต่อยพี่พุทธตลอดเวลา
ช่วง Lady Talk
อ่ากลับมาคุยกับเต๋ากันต่อดีกว่าหลังจากอิ่มประมาณว่า <laughs> อิ่มแล้วปากมันไปแล้ว
อิ่มแล้วมันเลย
นะคะเราก็จะคุยกันเรื่องของงานใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะงานเยอะมากตอนนี้
ทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็ร้องเพลงครับออกซิงเกิลใหม่แล้วก็มีละคร on air อยู่ตอนนี้ I Wanna Be ซุปตาวันหนึ่งจะเป็นซุปตาครับนี่ก็นางเอกของผมนะครับนั่งอยู่ข้างๆนี่เล่นด้วยกัน
รุ่นใหญ่
แล้วก็มีถ่ายละครอยู่ครับตอนนี้ก็มีเวลาในขวดแก้วอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะ on ตุลาคมนี้ Kiss Me รักล้นใจในแกล้งจุบก็เป็นซีรีส์รีเมคมาจาก Playful Kiss
เกาหลีใช่ไหม
เกาหลีไต้หวันญี่ปุ่น
โอ้ยทำมาเยอะ
ใช่ครับ
จริงอ่ะ
หน้าเขาแนวแบบว่าขายแบบเกาหลีเนาะ
เนาะ
แบบเล่นแบบเหมาะกับพวกซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ย
โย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 
อะไรเราก็เข้าอยู่นะเด็กเวียดนามเป็นเกาหลีได้ไงเนี่ยแต่นางก็เล่นดราม่ามาก่อนไงก่อนหน้านี้สุดแค้น
ใช่สุดแค้นแสนรักเนี่ยครับทางช่อง
ตกลงชอบแบบไหนมากกว่ากัน
นั่นน่ะสิ
เออ
มันสนุกคนละแบบครับอย่างซุปตาเนี่ยก็จะแบบเฮฮา กัดกัดกันไปอะไรเงี้ยอย่างสุดแค้นแสนรักก็จะเครียด เครียดเครียดแบบเครียดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยเครียดตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนตอนจบอะไรเงี้ย
แต่ละครดังมากจริง
จริง
นางเล่นซุปตานางก็แบบว่าเป็นคนโกโก้มากเลยนะ
หรอ
คือไม่เก๊กอ่ะ คือ
หรอฉันเพิ่งดูเองฉันก็ว่าเขาก็ก็แบบว่าสมมาตรเขานะคะ
สมมาตรเพราะอะไร
หมายถึงแบบมาตรเขาอะไรอย่างเงี้ยเขารับ
เป็นหมอเป็นนักศึกษาแพทย์
นักศึกษาแพทย์
ปีสุดท้าย
ชื่อคุณหมออะไรนะ
มี ชื่อคุณหมอมีดีครับ
มีดี
มีทุกอย่างในบ้านรวย
มีอะไรดีๆหมด
มีฐานะ
เหรอ
มีแบบว่าโอ้โห
เว้นเว้น
เว้นความรัก
อืม
โอ้โหตายละ
เพราะว่าพยายามจะแบบว่า
อืม พยายามจะคว้า
จีบนางเอกก็
จีบนางเอกแต่ว่าไม่ติดสักทีใช่
ติดสักทีเออเขาเล่นเป็นหมอ
ค่ะ
ซึ่งมันก็แบบว่าห่างจากตัวจริงของเขาเหมือนกัน
พลิกเลยเพราะตัวจริงเป็นนักร้อง
อืม
อืม
พอมาเป็นหมอก็แบบเฮ้ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นตำรวจ
อืม
อ่ะ
เป็นผู้กองปวริศ
ก็ได้เล่นหลายอย่าง
อะไรเงี้ยฮะพอเรื่องนี้ก็เป็นเป็นหมอ
เออ
อืม
ก็เลยแบบว่าต้องศึกษาหน่อย
ต้องใส่แว่น
ต้องใส่แว่นด้วยแล้วก็ศึกษาว่านักศึกษาแพทย์เขาทำยังไงกันบ้างเวลาเข้าเข้าเวรเข้าอะไรเงี้ยครับขึ้นเวรอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่เขาเล่นกวนได้สมจริงนะ
เขากวนมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่กวนประสาท
คุณ แล้วเป็นไงคะคุณเดี๋ยวถามน้องเขาดีกว่าว่าร่วมงานกับคุณวุ้นเส้นเป็นยังไงบ้างคะ
โห
ก็ดีสิ
เคยเจอมาก่อนป้าเคยเจอไหม
พี่วุ้น เคยเจอตอนผม
เคยเจอผ่านๆเป็นวีเจ
มัธยม
ตายละ
ตอนนั้น
แล้วไงคะแล้วพอได้มาร่วมงานกับพี่เขารู้สึกเป็นยังไงบ้างไม่น่า
ไม่ได้เด็กเลย
ก็
เลย
สวย
สวย
สวยแดบแดบ
แดดแดด
แดบแดบ
แค่นี้จบ
สวยเล่นเล่นเก่งด้วยนะ
จริงเหรอ
ตอนแรกเห็นว่าแบบว่าห่างหายไปนานก็นึกว่าแบบว่าจะจะเทคเยอะอ่
จะโง่ๆเนี่ยจะ
น้ำตาเขา
า
โง่ๆ
น้ำตาเขาแหมะซ้ายแหมะขวานะจ๊ะ
โอ้พ่วงกับต้องบอกว่าวุ้นไม่เอาน้ำตาซีนนี้แค่คอ
อ๋อเหรอ
แหมแกก็พอกันแหละเขาไม่ให้
คลออะไรเงี้ย
อ๋อ
ร้องไห้ก็ร้องเฉยเลย
จัดเต็มจัดเต็มไม่มีใครยอมใคร
จัดเต็มนะ inner มาแรง
เออนี่ inner มา
จริง
มาก
เต็มนะนี่ก็ร้องได้
ๆและเป็นคนที่ friendly มากคุยเก่งให้แล้วก็ขายงานให้น้องด้วย
เหรอคะ
ให้น้องด้วยแล้วก็พาน้องไปทำหน้าด้วยค่ะที่หลัง
อ่าใช่เข้าคลินิก
ขายของตลอดนะคะสองคนนี้
ทำหน้าใสหน้าใส
แล้ว
เซ็นเตอร์
ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรในในกองถ่ายที่ประทับใจบ้าง
ที่ผ่านมาเลยอ่ะโอ้โหมันถ่ายมานานนี่ยังถ่ายไม่เสร็จเลยนะ
เออ
ยังถ่ายไม่เสร็จเลยครับแต่ว่าใกล้จะจบแล้วคือประทับใจหลายอย่างตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายนะครับก็คือแบบ
พูด เออ
เนาะ
ว่าไปถ่ายก็จะเจอทั้งยิปโซ
ค่ะ
พุธ
พี่พุทธ
อือหือ
พี่วุ้นเส้นผู้กำกับทีมงานทุกคนเลยฮะก็
แล้วก็มีเยอะแยะเลย คือกอง
สนุกสนานเฮฮาเนอะ
กองเราแบบไม่ไม่มีความเครียดเลยอ่ะ
ใช่
สนุกมากเพราะว่าจริงๆแบบบางบางที่เขาอาจจะแบบเฮ้ยตั้งใจแบบทำเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนหรอ
บางที่ แต่ว่าแบบกองนี้เขาจะแนวชิลหน่อยแต่จริงๆเขาก็เร่งถ่ายนะไม่ใช่แบบเขาทำงานแบบนั้นแต่ว่าเขาอยากให้ออกมาดีที่สุดไง
เออ เป็นบรรยากาศกองถ่ายที่ไม่เครียดเลยจริงๆนะคะแล้ววันนี้ดิฉันก็มีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณทั้งสองคนด้วย
โอ้โห
จากพระเอกซึ่งฉันก็สนิทเหมือนกัน
นี่รู้เลย
พุดดิ้งนะคะได้ฝากความในใจมาให้
ชื่ออะไรนะครับ
พุดดิ้งพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
ว้าวน่ารัก
มีหลายชื่อนะพุดเนี่ย
อืม นี่นะคะอย่างแรกเลยให้ดูของใครก่อนดี
ดูของเต๋า
ดูของเต๋าก่อนนะ
โอเคครับได้ครับ
มา เริ่ม
พี่เต๋านี่เป็นที่น่าเสียดายมากครับที่เราไม่ค่อยได้ได้ เข้าฉากด้วยกันสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเข้าฉากกับพี่เต๋าก็ไม่เคยได้คุยกันดีๆครับก็ไม่รู้ว่าพี่เต๋าโกรธอะไรนะฮะทำไมเข้าฉากกับพี่พุทธแล้วชอบโมโหชอบจะต่อยพี่พุทธตลอดเวลาเลยครับ
ก็แย่งนางเอกกันไงแหม
อ้าวไม่รู้อีกไม่รู้ตัวอีกโอ
ก็แย่งนาง้เอกกันไง
ใช่
ฉันน่ะเป็นหมาหัวเน่าในกอง
จริงไม่มีใครต้องการวุ้นเส้นเลยนะคะ
ไม่มีใครต้องการ วิ่งเข้าหาตลอด
อ่าต่อต่อไปของพี่วุ้น
อ่ะแฟนเก่าเธอ
แฟนเก่าฉันพูดสิ
ถ้าพูดถึงพี่วุ้นเส้นนะครับพี่วุ้นเส้นในกองไอวันบีซุปตาก็จะเป็นผู้หญิงที่ สวย ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่จะบอกผู้กำกับตลอดเวลาว่า อะไรก็ได้พี่เรื่องการแสดงพี่วุ้นไม่สนพี่วุ้นจะสนใจแค่ว่าขอหนูสวยไว้ก่อนครับ
พูดเลย แค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอทำไมมันสั้นจังเลยอ่ะ
นางมีเวลาแค่นี้อืม
อืม
แล้วแล้วเด็กพี่คืออะไรแก่กว่าผมใช่ไหม
นั่นสิคะตกลงใครเป็นพี่
พี่พุทธเขาเป็นพี่ผม
พี่พุทธด่าพี่ใช่ไหม
อ๋อ นั่นน่ะดิวุ้นเส้นไม่สนใจการแสดงนะคะ
ไม่ดู แล้วเป็นความจริงไหมครับ
จริง คุยเรื่องการแสดงไปเยอะแล้วเรามาคุยเรื่องเพลงดีกว่า
ค่ะ
นี
น้อง่เขาเกิดจากการเป็นนักร้องเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เอ เอฟ
ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าแฟนคลับเขาเยอะมากๆเลยตามไปนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดไม่มีความจำเป็น
ใช่แล้วครับ
on air
ก็ on air ไปแล้วเรียบร้อยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เนื้อหาของเพลงไม่สนุกแน่นอนชื่อเพลงไม่มีความจำเป็นคือแบบไม่สนุกแน่นอน
สนุกไหม เอา คิดว่าเต้น
เพลงเศร้าฉันฟังแล
เอาเพลงเศร้าเพลง
เป็นเพลง้
ว
เศร้า
เศร้าเพลงเศร้าแบบว่าคนอกหักฟังแล้วแบบ
อืม
อืม
อินอะอะไรเงี้ยกำลังอินเลยคนที่อกหักใหม่ๆนี่คือแบบหรือว่าใครที่กำลังรู้ตัวว่าแบบ
อ่ะให้นมสิ
อ่าจะถูกทิ้งอะไรเงี้ยครับ
ล้อเล่นล้อเล่น นี่ยังไม่เคยได้เลยสักคน
นี่ เหมือนกันนะครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าการอกหักเป็นยังไงไม่รู้ว่าการมีแฟนเป็นยังไง
ลองฟังเพลงนี้ดูครับ
อ่ะร้องเลยค่ะ
เออ
เจ็บวันนี้ก็เหมือนเราตายจากกัน เจ็บกว่านั้นคือตัวฉันยังหายใจ ว้าว ไม่มีความจำเป็นเหลือให้เธอพอใจเหมือนของที่เธอไม่เอาเลยอยากทิ้ง ไม่มีความจำเป็นฉันเลยกลายเป็นสิ่งหมดความหมาย ฉันไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ได้แค่รอวันที่เธอจากฉันไป ร้องผิดได้แค่รอวันที่เธอตัดสินใจ ไปจากฉัน
ให้เราลองร้องทั้งเพลงเลยดีกว่า
เฮ้ ย
เฮ้ยวันนี้เสียงดีกว่าวันนั้น
ครับ
หัวเต้นคะ
<laughs> วันนั้นวันนั้นยังไม่ตื่นวันนั้นยังไม่ตื่น
ไม่เขาเอามาให้ฟังแต่แรกเลยนะก่อนก่อน
อ๋อ
ใช่
ที่เพลงจะเปิดเป็นยังไง
demo นี่ฟัง
อ๋อเหรอคะอุ้ยตายแล้วเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ฟังหรือเปล่าเนี่ย
บ้างเออ
นี
ไม่หรอก่
เปิดฟังทั้งกอง
ว่าหลายคนละ
ดาวน์โหลดได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ดาวน์โหลดได้ที่ iTunes นะครับได้แล้วครับ
ค่ะ
search ได้เลยซื้อได้เลยนะครับ
ไม่มีความจำเป็นแสดงว่าชีวิตต้องมีอะไรที่ไม่จำเป็นอยู่ใช่ไหม
ฮะ เอ่อจริงๆคนเรามีความรู้สึกแบบนี้เสมอ เวลาที่แบบรู้สึกว่าเราเริ่มหมดค่าอะไรเนี้ย
เฮ้ย ตอบดีเชียว
มันก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความจำเป็นสำหรับคนที่
มีด้วยเหรอ มีใครทำให้หมดค่าเหรอคะ
คนคนนั้นแล้ว
นั่นน่ะสิคะ
ขอนึกก่อนฮะ
หลายคน
เยอะหรอหรือไง
แต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่มาจากเรื่องราวของเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เคยมีประสบการณ์ความรักบ้าง
ใช่เพราะว่าเราก็แชร์กับคนเขียนเพลงด้วยก็เลยไม่ได้มาจากเราทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วเขา
อืม
อืม
ก็ดูภาพรวมของเราว่าเฮ้ยลูกเต๋าน่าจะเป็นเพลงประมาณแบบนี้นะนะเขียนเพลงแบบนี้มาให้
ลองอกหักดิจะได้มีประสบการณ์
อกหักมาเยอะแล้วพี่
ให้เยอะ ใครต้องถามถึงตอนนี้ดีกว่าตอนนี้อารมณ์ดีแบบนี้ท่าทางจะแบบว่าหัวใจไม่ว่างใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะเซอยากรู้
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็มีคุยครับคุยคุยครับ
อืม
แค่นี้แค่นี้เองแค่นี้เองเพิ่งเพิ่งคุย
แค่คุยเองเหรอ
คุยคุยครับคุยคุยเฉย
ใช่คนที่แบบว่าเล่นละครด้วยกันหรือเปล่าคนนั้นอะ
เล่นละครพี่วุ้นเหรอไม่ใช่พี่วุ้นแล้วพี่วุ้นแต่งงานแล้ว
เออ ฉันเหรอ ฉันไม่มีกิ๊กนะกิ๊กเด็กไปคนนี้
โอ้ย
เรื่องก่อนนั้นนั้นเรื่องก่อนนั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออคนนี้สุดแค้น
อ๋อที่เป็นข่าวเหรอครับ
โมนาโมนาจบรัก
ที่รัดเก้าอะค่ะ
ไม่ต้องเหน่งแล้ว
ล้อเล่น
พี่ตรงไหนเขาโสดนะเขาโสดอยู่
คุณย่าผม อ๋อ
พี่โมนาพี่โมนา
น้องโมนา
ค่ะ
น้องยังเด็กอยู่ให้น้องเรียนหนังสือไปก่อนน้องเพิ่งสิบเจ็ดเอง
อ้าวถ้าเขาไม่เด็กอะอะไง
เออ
ถ้าเขาโตขึ้นมาแล้ว
ก็ตอนนี้ยังเด็กอยู่เออ นั่นแหละพี่วุ้น
เนี่ยเนี่ยตอบอย่างนี้รู้เลยอ่ะคิดเอาเองนะคะคุณผู้
เออ
ใช่ฮะ
นั่นน่ะเซ
ชมแต่ว่าเอาเอาคนที่คุยก่อนตอนนี้แล้วกันอย่าไปพูดถึงคนอื่นเพราะว่าคนละคนกันใช่
ค่ะ
เอาตัวเองให้รอดกันดีกว่าครับผม
ไหมคะ คนละคนกันใช่ไหมโมนากับคนที่คุยอยู่ ไม่รู้ค่ะนางไม่ตอบ
นั่นไง อย่างเงี้ยรู้เลยรู้เลย
รู้เลย กินน้ำดีกว่า
อ่ะปล่อยเขาไปนะคะรอติดตามผลงานของน้องเต๋าด้วยละกันสุดท้ายฝากผลงานนิดนึง
ค่ะ
นี่ขายของดีกว่าครับผม
ขายของเลยอ่ะ
ซิงเกิลใหม่นะครับไม่มีความจำเป็นนะครับก็อยากให้ดาวน์โหลดกันเยอะๆอยากให้ฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็ เอ็ม วี ก็เข้าไปดูได้แล้วนะครับก็ไปปั่นวิวกันได้เยอะนะครับผม
ปั่นวิว
ไปปั่นวิวดูเยอะๆวิวได้เยอะ
ชอบคำนี้ วันนี้ขอบคุณเต๋ามากๆเลยมาทำก๋วยจั๊บยวน
ค่ะ
<laughs> ของ original ที่บ้านเต๋าให้พวกเราทานกันอร่อยมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอให้น้องแบบว่าประสบความสำเร็จในการงานและกันขอให้คนดาวน์โหลดเพลงเยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าถึงเวลาของน้องโบแล้ววันนี้ Lady on Tour จะพาไปไหนตามน้องโบไปเลยค่ะ
ค่ะ